กามภพคือภพที่เป็นกามาวจร หมายถึงสถานที่เกิดแห่งสัตว์โลก ผู้ยังเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยกาม ยังเสพกามอยู่ ยังมีความรักใคร่ ยังมีความกลัว ยังมีการหาอยู่หากิน คือทำมาหากินกันอยู่ ท่านแบ่งออกเป็นสิบเอ็ดชั้นดังนี้คือ หนึ่ง นิรยะ คือชั้นนรก สอง ติรัจฉานโยนิ คือชั้นกำเนิดของสัตว์เดรัจฉานต่างๆ สาม ปฏิวิสัย คือชั้นภพภูมิของเปรตทั้งหลาย สี่ อสุรกาย คือชั้นภพภูมิของพวกอสุรกายทั้งหลาย ห้า มนุษย์โลก คือโลกอันเป็นที่อาศัยอยู่ของมนุษย์ทั้งหลาย หก จาตุมมหาราชิกา คือเทวดาชั้นจาตุมมหาราช เจ็ด ตาวติงสา คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แปด ยามา คือสวรรค์ชั้นยามา เก้า ตุสิตา คือสวรรค์ชั้นดุสิต สิบ นิมมานรตี คือสวรรค์ชั้นนิมมานรดี สิบเอ็ด ปรนิมมิตวสวัตตี คือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ทั้งสิบเอ็ดชั้นเหล่านี้อยู่ในกามภพ ซึ่งเป็นภพที่หนึ่งของภพทั้งสาม